HOT ISSUE รู้นี่ยังยืนยัน Superman มีฉากท้ายเครดิต James Gunn เผยบทเรียนที่ผิดพลาดจาก Marvel Cinematic Universe
Yeah.
HOT ISSUE
Yeah. Yeah.
รู้นี่ยัง
Yeah. It's cool.
James Gunn ผู้กำกับและ ซี อี โอ จาก DCU นะครับออกมายืนยันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับว่าภาพยนตร์เรื่อง Superman ที่จะเข้าฉายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า จะมีฉากท้ายเครดิตครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ James Gunn เองยังออกตัวเอาไว้นิดหน่อยครับว่าฉากท้ายเครดิตจากภาพยนตร์เรื่อง Superman ที่ว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรสำคัญอย่างที่คนดูคิดครับเขาเผยว่านะครับเขาได้บทเรียนจากการทำงานกับ Marvel Cinematic Universe ครับว่าการใส่ฉากท้ายเครดิตเอาไว้มันไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงกับภาพยนตร์เรื่องถัดไปครับแต่มันคือฉากที่ทำหน้าที่ในการมอบของขวัญอะไรบางอย่างให้กับผู้ชมครับ โดยหนึ่งในสิ่งที่แฟนๆ ดี ซี อยากจะเห็นนะครับแล้วก็คิดว่ามันอาจจะถูกหยอดออกมาเป็น Easter egg หรือว่า End Credit ในภาพยนตร์เรื่อง Superman ก็คือเรื่องราวของ Justice League ในจักรวาล ดี ซี ฉบับใหม่ฉบับนี้ครับ โดยเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับจักรวาล ดี ซี ใหม่เนี่ยยังไม่มี Justice League และตัวละครต่างๆก็อาจจะมีบทบาทในหนังเรื่องอื่นๆครับโดย James Gunn บอกว่าพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องเน้นเปิดตัวตัวละครใหม่ใน End Credit แบบนั้นครับโดยเรื่องราวของกลุ่มที่ดูใกล้เคียงกับ Justice League นะครับในภาพยนตร์เรื่อง Superman เนี่ยเราจะได้รู้จักกับกลุ่มตัวละครที่รวมตัวกันในนาม Justice Gang แทนครับโดยทั้งการปรากฏตัวของตัวละครต่างๆนะครับรวมมาจนถึงกลุ่ม Justice Gang กลุ่มนี้เนี่ยหลายคนก็คาดหมายแหละครับว่าภาพยนตร์เรื่อง Superman ของ James Gunn เรื่องนี้น่าจะเป็นการปูทางไปสู่โปรเจกต์อื่นๆของ DCU ครับไม่ว่าจะเป็น Supergirl Woman of Tomorrow และซีรีส์ Lanterns ที่จะเกี่ยวกับตัวละครกลุ่มของ Green Lantern ครับ James Gunn อธิบายนะครับว่าเขาเองเนี่ยเคยทำผิดพลาดในการใช้งานฉากท้ายเครดิตในจักรวาล Marvel ครับอย่างเช่นเรื่องของทอใน Guardians of the Galaxy ตอนจบของ Avengers Endgame ครับซึ่งเป็นไอเดียที่ James Gunn ไม่เห็นด้วยครับตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากเขียนบทให้ทอเพราะว่าไม่เข้าใจตัวละครทอดีพอครับแม้ว่าจะชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องทอและตัวนักแสดงหลักอย่างคริส เฮมเวิร์ธก็ตามครับโดย James Gunn ยอมรับว่าตัวเขาเองไม่ค่อยพอใจครับกับเหตุการณ์การวางพล็อตล่วงหน้าใน Guardians of the Galaxy Volume สองครับอย่างเช่นการเปิดตัวตัวละครอดัมวอร์ล็อกและการปูทางไปสู่กลุ่ม Guardians of the Galaxy กลุ่มใหม่ครับถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าตัวจะชอบการทำงานกับวิลพอร์เตอร์นะครับผู้รับบทอดัมวอร์ล็อกแต่ James Gunn เองก็รู้สึกว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้ากับภาพรวมของหนังสักเท่าไหร่ครับ ในทางกลับกันนะครับ James Gunn ก็มีการยกตัวอย่างฉากท้ายเครดิตแบบที่เขาชอบครับและเขาก็บอกว่าฉากท้ายเครดิตที่เขาชอบเนี่ยมันคือฉากที่ให้อารมณ์เหมือนกับโดนหมัดเข้าตรงหน้าครับและฉากที่ว่าก็คือการปรากฏตัวของตัวละคร Howard the Duck ในภาพยนตร์เรื่อง Guardians of the Galaxy ครับซึ่ง James Gunn มองว่าฉากท้ายเครดิตมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องทำหน้าที่ในเชิงของการให้ความบันเทิงมากกว่าครับ ดังนั้นด้วยวิธีการคิดของ ซี อี โอ จาก DCU คนนี้นะครับ ชัดเจนครับว่าฉากท้ายเครดิตซีนของจักรวาล ดี ซี จะไม่ได้เป็นการปูทางไปสู่ภาพยนตร์หรือว่าผลงานเรื่องต่อไปของจักรวาลภาพยนตร์ครับ แต่อย่างไรก็ตามตัว James Gunn เองก็ยังมองว่าฉากท้ายเครดิตที่ว่าต้องทำหน้าที่มอบสิ่งพิเศษให้กับคนดูที่นั่งรอดูเครดิตจนจบครับ ด้วยวิธีการคิดนี้ครับ James Gunn บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขารักทีมงานของเขามากๆครับ แล้วก็อยากจะให้ผู้ชมได้รู้จักกับชื่อทีมงานของเขาทุกคนจริงๆครับ ดังนั้นตัว James Gunn เองค่อนข้างให้ความสำคัญกับเครดิตรายชื่อทั้งหมดที่ปรากฏท้ายภาพยนตร์ครับ ดังนั้นถ้าคุณเชื่อในอย่างที่ ซี อี โอ James Gunn พูด ไม่ว่าปลายทางของการนั่งรอดูเครดิต จะมีฉากของแถมให้เราหรือไม่ หลังหนังจบเรื่องให้ตระหนักเอาไว้เสมอครับว่า ฉากของรายชื่อนักแสดงรายชื่อทีมงานและรายชื่อผู้เกี่ยวข้องจำนวนมาก ที่กำลังไหลขึ้นไปและปรากฏอยู่หน้าเราขณะที่หนังจบไปแล้วนั้น ตัวของผู้กำกับและ ซี อี โอ อย่าง James Gunn เองเขาตั้งใจใส่เอาไว้อย่างจริงใจครับ และเขาบอกกับเราแล้วครับว่าหลังจากจบฉากพวกนั้นเขามีของขวัญให้กับเราที่อุตส่าห์นั่งทำความรู้จักกับทีมงานของเขาครับ แต่ของขวัญที่ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร กรกฎาคมนี้เราจะได้ทราบคำตอบกันกับภาพยนตร์เรื่อง Superman ครับ และนี่คือทั้งหมดของ HOT ISSUE รู้นี่ยังในคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าผมจีนวิวไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหนในวงการภาพยนตร์ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.